พี่กฐิน
ค่ะ
มารู้จักคู่หูตอนไหนปีไหนอย่างไร
ยังไง
ปีเนี้ย
ปีนี้เลย
เพราะว่ามันนี่สิบเดือน
<laughs>
สิบเดือน
อ่า
ค่ะ
อ่า
สิบเดือนเรามาเจอเขาเนี่ยเขาทำมันไปแล้วเนี่ยสองเดือนก็เลยมาฉีดระยะเดือนที่สามเรา
อืม ฉีดเดือนที่สาม
ใช่เรามาใช้ช้าแต่ช้าก็ยังทันอยู่
อืม เคยมีปัญหาไหมมีปัญหาไหมการปลูกมันสำปะหลังเนี่ย
ก็มีค่ะ มีปัญหาเพี้ยเพี้ย
เพี้ยอะไรมั่งฮะเนี่ย
เพี้ยแป้งที่ขาวๆค่ะ
เพี้ยแป้ง
จับใบ
จับใบแล้วมันมีผลต่อมันสำปะหลังอย่างไรครับ
ต้นมันหงิก ถ้าเพี้ยจับแล้วใบมันหยิก
ต้นหงิก อ่าแล้วหัวมันล่ะ
อ่า ใบมัน หัวก็ไม่ไม่ดีค่ะอ่า
ไม่ดี
มันเป็นเพี้ยอ่าค่ะ
ครับ และสภาพสภาพดินแต่ก่อนเป็นยังไงครับทีเนี้ย
อันนี้แปลงนี้มันเป็นดินเหนียว แต่ก่อนที่จะเจอปุ๋ยตัวนี้ก็คือใช้แต่ อ่า ปุ๋ยอย่างอื่น
ใช้พูดอย่างอื่น
อ่าอ่า ปุ๋ยอย่างอื่นแต่มันดินมันไม่ร่วนซุย
เออ ครับสอบถามพี่กฐินเพิ่มเติมครับว่ามันที่ปลูกเนี่ยเป็นมันสายพันธุ์อะไรครับ
อันอีเขียวปลดหนี้ค่ะ
อืมอีเขียวปลดหนี้นะครับอืม
ค่ะค่ะ อายุมันตอนนี้คือสิบเดือน
สิบเดือน
ค่ะ สิบเดือน
สิบเดือนเราก็
ขุดได้แล้ว ขุดได้แล้วค่ะ
เก็บได้เลย
ขุดได้แล้ว
ฟังอีกครั้งนะครับอายุมันพันธุ์อีเขียวปลดหนี้เนี่ยก็สิบสองเดือนค่อยเก็บ
ค่ะ
ใช่
แต่หลังจากใช้คู่หูแล้ว
เหลือสิบเดือน
สิบเดือน
เหลือสิบเดือน
อ่า สิบเดือนก็ขุดได้แล้ว
เพราะว่าค่าแป้งเราเอาไปตรวจแล้วอ่ะค่าแป้งมันตอนนี้ได้สามสิบสอง
อ่า อ่า
สามสิบสอง
ใช่จากว่าเขาเคยได้อยู่ไม่ถึงสามสิบตอนนี้
ค่ะ
อืม
ค่าแป้งสามสิบสองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ขุดเลยขุดได้เลยเพราะค่าแป้งผ่านแล้วไงคะไม่ต้องรอสิบสองเดือน
อืม
ค่ะ
อืม
จุดคุ้มทุนมันมาแล้วอ่ะแล้วเราล่นระยะไปสองเดือน
นี่ โอ้สองเดือนเลย
คือการ
ใช่
นี่นี่ชัดเจนเนี่ย
คือการทำมันนี่ก็คือว่าต้องการแป้งเยอะ มันจะจะได้ตรงได้เงินเยอะก็ตรงที่แป้งแป้งเยอะเนี่ย
ครับ อืมแป้งเยอะแป้งดี
อ่า อ่า หัวใหญ่
นะครับ
คือคือคือแป้งได้ก็สามารถถอนได้
อ่า
ครับ
แล้วก็เขาจะได้ค่าส่วนต่างจากที่
ค่ะ
อ่า
แป้งเกินมาอีก
อ่าถ้าแป้งเยอะ
ได้ส่วนต่างด้วย
ได้
ค่ะ
ได้มาอีกตันละห้าสิบนะคะ
อืม ตันละห้าสิบ
จุดละห้าสิบอ่าอ่า
จุดละห้าสิบ
อ่า
อย่างปกติเราได้เท่าไหร่นะ
อ่า
อ่าถ้าค่าแป้งไอ้ค่าแป้งยี่ห้า
อ่า ถ้า ถ้ายี่ห้าก็ได้สองพันห้าหกสิบตอนเนี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ถ้าเกินยี่ห้าไปก็ได้เพิ่มอีกห้าสิบบาท
ตันละห้าสิบ
อืมโอ้นี่เราได้ได้
ใช่ค่ะ
อ่า
เกินเยอะเลย
ใช่แล้วในนี้กี่ตันนะใช่ไหม
ก็ตันหนึ่ง
อ่า
อ่า
เราได้
ครับ
ก็
กี่ตันแล้วบวกตันละห้าสิบบาท
ก็ตันหนึ่ง
ครับ
หลายหมื่นนะอาจารย์
ก็ได้ประมาณสองพันแปด สองพันเก้า
โอ้โหเนี่ย
ตันหนึ่งถ้ารวมแป้งด้วยอะไรด้วย
อืม
ครับ
หัวใหญ่ด้วยน้ำหนักด้วยก็สองพันแปดสองพันเก้า
โอ้ โอ้นี่เองเหตุผลที่พี่กฐินนอนไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นเต้น <laughs>
ถ้า
เออ
เออ
แป้งดีหัว
ใช่
ครับ
ใหญ่น้ำหนักดีก็ประมาณสองพันแปด สองพันเก้าต่อตัน
อืม อืมครับอยากจะถามที่มันมาก่อนจะมาถึงวันนี้เนี่ย
อ่า ค่ะ
ขั้นตอนการดูแลตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยใช้บำรุงใช้ปุ๋ยอะไรมั่งอาจจะเดิมเดิมทีนะก่อนก่อนใช้คู่หูพระจันทร์เนี่ย
อ่าก็ ก็ตั้งแต่ทำไร่มาก็ใช้แต่ปุ๋ยเม็ดรองพื้นอ่ารองพื้นแล้วก็
ปุ๋ยเม็ด รองพื้น
เคมี
หว่าน อ่าปุ๋ยเคมี
อ่า เยอะขนาดไหนครับ
อย่างประหยัดสุดก็สิบกระสอบ
<laughs> วันนี้ประหยัดสุดแล้วสิบกระสอบแล้วมีอะไรอีกอ่ะพวกใบพวกฉีดอะไรมีไหมฆ่าแมลงแมลงมีไหมฮะ
อ่า อ่ามี
มีอะไรมั่งอ่ะ
ก็เป็นยาพวกฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงอะไรเนี่ยอ่าอ่า
เพี้ย แมลงมีอะไรอีกไหม
ที่
แล้วก็ยา
อ่า
เราผสมสี่สี่ตัวใน
เออ
ฆ่าฆ่ายาฆ่าหญ้าเนี่ยค่ะ
ถังอ่ะ
ฆ่าหญ้าด้วยแต่หลังจากมาใช้คู่หูแล้วเป็นยังไง
อ่าค่ะ คืออย่างอย่างปุ๋ยเม็ดรองพื้นเราไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
โอ้โหเนี่ยมันลดต้นทุนลงเยอะเลย
ใช้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว
อืมแล้วไอ้ที่ยาฆ่าแมลงแมลงใช้ไหม
ไม่ไม่ได้ใช้ค่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรกวน
ยุติหมดเลย
อ่ามันไม่มีอะไร
ใช้คู่หูแสนอย่างเดียว
ค่ะ
ทั้งแปลงเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ลดหมดเลยต้นทุนลดเยอะเลย
ค่ะ
เรามาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทีแรกเรามานะต้นสวยสวยมากเลยนะตอนที่อายุมันประมาณนักสี่ห้าหกเดือนอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
จ้ะ
แต่หญ้าเที่ยวนี้กฐินไม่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 ฉีดยาหญ้าแล้วเนี่ยถ้าหันไปมองปุ๊บจะเห็นเนี่ยรอยซากแล้วนะคะหญ้า
อืม
แล้วก็ปลูกข้าวโพดแซมด้วยนะเราหักฝักไปแล้วรอบนึงนะพอดีว่าเพื่อนอีกแปลงหนึ่งอ่ะเขาไหนไหนพูดแล้วนะก็ขอนิดนึงว่าปลูกข้าวโพดทีนี้จะตายอยู่แล้วมันแรงด้วย
เออ อืมอืมอืม
จ้ะ
ก็เลยเอาคู่หูไปให้เขาสิบห้าไร่จะตายแล้วนะอาจารย์
ครับ เออ
ค่ะ
พอพ่นเราไปสองชุดสองชุดเท่านั้นน่ะได้มาสิบสามเกวียน
ครับ อืม โอ้โห ครับ
เนี่ยเห็นซองอย่างเงี้ยแต่โอ้โห
เออมหัศจรรย์
มหัศจรรย์นะใช่
สมชื่อ
ทีนี้พอหญ้าเนี่ยเราปล่อยเลยไม่ฉีด
นะครับ เออ
ปกติต้องเสียยาหญ้าใช่ไหมคะเสียค่ายาหญ้า
ครับอืม อืม
กฐินไม่ฉีดยาหญ้าเรายังถาม
อืม
เขาถามเราแล้วไม่ฉีดยาหญ้าไม่เป็นไรอาหารเราเหลือเฟือหญ้าอยากกินก็กินไปเราไม่ต้องไปฉีดมันเ
อืม ครับ
<laughs>
ดี๋ยวเที่ยวหน้าเราค่อยเคลียร์ใหม่
อ่า
เออ
เพราะว่าอาหารเหลือเฟืออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วก็ใช้แต่คู่หูอย่างเดียวบอกใช้คู่หูอย่างเดียวขอเลยว่าแปลงเนี้ยคู่หูอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราใช้ดีเดี๋ยวเพื่อนเราก็ใช้ตามเดี๋ยวจะได้พูดเต็มปากไงว่าเราใช้คู่หูอย่างเดียวจริง
เออ อื มครับ
ฉีดแค่ช่วงอายุมันสามเดือน
ๆอืม
สามเดือนฉีด
กับสี่เดือน
กับสี่เดือน
ค่ะ
อืม
ฉีดสองครั้งอ่ะ
ค่ะแค่นี้เองทั้งปีทั้งทั้งปีฉีดแค่นี้
อ๋อใช้โดนเลยทั้งปีเลย โอ้ยคุ้มแสนคุ้มเลย
ค่ะทั้งปี
ต้นทุนก็ลดปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าโน่นฆ่านี่ไม่ได้ใช้เลย
ค่ะไม่ได้ ไม่ได้ใช้เลย